รู้อ่ะยังไงก็คงไม่รู้อยากจะหาใครมาเมื่อเป็นเนื้อคู่
หมดแล้ว ค่ะ
เฮ้ยใครทำรถน้ำแตกอ่ะ
ฮะ
อะไรนะพี่จอนี่ใครใครทำรถ
ตำรวจมาทำไมแก
โอ้ยระบอย
พี่ตีพี่
พี่ตีมาทำไมพี่อุ้ยพี่ทำไร
พี่ตีพี่
รู้
คือ อันนี้ผมสมมตินะพี่ในกรณีที่มี story อยู่อย่างเงี้ยแล้วสมมติว่าเขามาดู stream อ่ะแล้วเขาบอกเขาไม่อยู่ในเมืองอันนี้โดนปะ
เขาติดแบบเขาไม่อยู่ในเมือง ก็ต้องเช็คว่าเขาไม่อยู่จริงไหม ถ้าเขาไม่อยู่จริง ๆเขาก็เป็นเปรียบเสมือนคนคนหนึ่งที่ชอบเราอ่ะ เขาก็มาดูเรา
ไม่รู้อ่ะพี่ก็เมื่อวานเขามาดู stream ผมไงแล้ววันเนี้ยเขามาโทรโทรหาในเมืองบอกว่าบอก คือจริงๆที่ผมตอนผมดู stream ผมไม่ได้อยู่ในเมืองผมเล่น .A อยู่แล้วผมก็เปิด stream ค้างไว้ด้วย
เออเขาอยากติดตามไง เขาไม่ได้แบบเออไปอยู่แล้วไปโพสต์ไอไปบอกจุดเราซะหน่อยเหรอ หรือว่าเขาทำ
ผมไม่รู้อะพี่
ไม่โดนหรอก
ผมแค่สงสัยไงว่าถ้าสมมติมี story อยู่แล้วมันมานั่งดู stream กันแบบเนี้ยแบบมันมันดูการเล่นดูแผนอะไรอย่างเงี้ยมัน
เอาเหรอ
มันมันจะเสียผลประโยชน์ของพวกผมหรือเปล่า
อ๋อ เราก็ไปดูฝั่งเขาบ้างดิเราออกไปดูฝั่งเขาบ้างดิ
โอ้มันเอาเราแน่พี่ท่านทำดิ
ไม่หรอกถ้าเราถ้าเราไม่อยู่ในถ้าเราไม่อยู่ในนี่ไง ถ้าเราไม่อยู่ในประเทศไงเราก็ดูเขาบ้างดิ
ไม่พี่อันเนี้ยคือ
ไม่มันไม่แต่ฟ้ามันก็บอกอย่างนี้ได้เหมือนกันถ้าเขาบอกว่าเอ้าที่ที่คุณยังดูผมเลยแต่ตอนที่แบบผมจะตีแต่คุณไม่อยู่ในเมืองก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเอ้าแล้วทำไง เสมอ
เนี่ยครับพี่ ได้ยินไหมพี่ คือมันมีกรณีนึงพี่ของของเขาอ่ะ คือเหมือนกันเลยครับ ไม่อยู่ในเมืองแต่น้องผมโดนใบแดงไง
อืม
ฮะ
ใช่น้องโดนใบแดงไงครั้งที่แล้ว
เพราะ
ใช่ครับ นี่แหละ เหมือนกันครับ
เหมือนกันแบบไม่ไม่ได้อยู่ในเมืองแต่ดูสตอ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อยู่
ใช่ เปิดไว้เหมือนกัน
อ้าว
งี้อย่าง
งั้นก็
วันเนี้ยวันเนี้ย
งั้นก็เอาหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งนายกสิ
แล้วมันมาเม้นด่าด้วยใช่ไหม
ยังยังยังไม่อยาก
เม้นด่าด้วย
เดี๋ยว
มาเม้น
เอามาดูไม่พอถึงมาเม้นอีก เอามาดูไม่พอถึงมาเม้น
เอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยก็ก็มีส่วนในกรณีที่มันก็มองได้สองแง่สองง่ามเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาดูเราแล้วเขาจะพูดกับคนในเมืองหรือเปล่าถูกต้องไหม อ่ะก็ต้องเป็นแต่ต้องให้แอดมินไปสืบสวนในตอนเนี้ย
แต่แต่มันไม่ใช่ทาง มันไม่ใช่ทางโอโมโดยตรงนะครับ ที่ที่พวกผมโดนใบอ่ะคือ
แต่วันนี้
ที่เขาไปรวม
เขาเขาแก้เกมได้ด้วยนะ
เอ้างง สรุปยังไงเนี่ย
แก้เกมได้ทุกอย่างอ่ะแกงเช่น
ก็แบบว่า
ที่มึงจะฟ้องแล้วมึงต้องพูดความจริงด้วยนะอย่างหนึ่งต้องพูดแบบไอ้ตรงไปตรงมาด้วยนะว่า
ความจริงครับ
มันก็ต้องความจริงอยู่แล้วพี่เพราะมันมีหลักฐานหมด
เออเห็นไหมล่ะแต่เมื่อกี้บอกไม่ใช่โอโม่
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่คนไม่ใช่คน
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
คนที่เขาแจ้งใบน้องผมอ่ะคือเขาไม่ใช่คนทางโอโม่พวกผมก็เลย
ว่าเขาเข้าไปรวมแก๊งไง
เท่าไหร่ใช่
ก็ลองดูอันนี้มองว่าก็ลองดู เพราะยังไงสุดท้ายแล้วเขาตรวจสอบถ้ามันผิดจริงอะไรก็โดนอยู่แล้วไม่มีทางรอดอ่ะ
ก็ไม่อยากจะตัดอันนั้นเท่าไหร่นะพี่สายฟ้าผมว่า มันมันคือมันฟาร์มมามันโดนแบนเลยนะไหม
อืม
เป็นคนดีซะแล้ว
เอางี้ดีกว่าพี่
ไม่ต้องมีคำว่า
เป็นคนดีซะแล้ว
ไม่ต้องมีว่าคนดีหรอกเพราะว่าเอ้าเราถ้าฝั่งเขารับรู้เรื่องนี้เขาก็ลองเขาก็จะหาเรื่องที่แบบเราเคยไปทำล่วงเกินเขาเหมือนกันเขาก็ไปฟ้องเหมือนกัน
กูไม่ยอมกูไม่ยอมไอ้ตั้งจำจำหายไป
แล้ว
น้องที่โดนใบแดงอะสวิปเบดปืนสามเลยนะที่โดนไป
เราคุยเราคุยส่วนตัวเขาก่อนไหมพี่เรื่องเนี้ย
คุยแล้วเขาโทรมาขอโทษเป็นสายฟ้าไม่ใช่เหรอ
อืม
อ้าว
ไม่แต่เราก็ไม่รู้เขาไปพูดอะไรมั่งไง
เพราะว่าอย่าง
โอ้คอยคุยก็ได้พี่รอให้มันให้มันเล่นไปให้จบให้มันเล่นสนุกกับความมันตรงนี้ของมันไปก่อนอ่ะ
แต่รู้สึก
ว่าถ้ามันมีเรื่อง
กูเริ่มไม่หนุกแล้วเด็กกูรู้สึกว่ามันเล่นเรือแล้วเด็กฝั่งมันอ่ะ
ใช่ครับ
กูเริ่มรู้สึกว่าสนุก
แต่เข้าใจมุมพี่นะไหมพี่พี่เล่นมันมันอึดอัดอ่ะ
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้เมื่อกี้เมื่อกี้นี้คือสองจุดแล้วนะ
เขาก็ได้ยินอะไรเงี้ยคำพูดอะไรเงี้ย
มันอึดอัดอ่ะ
อ่าก็ควร
ผมไม่ได้อะไรนะพี่
ก็ควรเคลียร์เออเข้าใจเพราะว่ามันไม่มีใครควรโดนอะไรแบบนี้เพราะว่ามันมี story กันอยู่มันก็ไม่ควรมาดูเลยถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในเมืองก็ตาม มันก็ไม่ควรดูเลยเพราะว่ามันจะล่วงรู้แผนการนู่นนี่นั่นแล้วมันก็จะไม่ต่อเนื่อง story มันจะไม่สนุก
ถูกถูก
อันนี้เข้าใจมันมันควรจะเป็นบรรทัดฐานให้กับทุกคนอยู่แล้วในการซึ่งเวลากูมีกูก็ไม่เคยดูฝั่งตรงข้ามเลยเลยนะ ว่าเขารู้สึกยังไงคิดยังไงพูดอะไรยังไงไม่ไม่เคยไปดู
ตัวเอง
ใช่
แล้วฝั่งตรงข้ามอะครับ
ฝั่งตรงข้ามเขาดูตลอด
เขารู้ว่าว่าว่าเราจะเล่นยังไงแผนการเล่น
บอกมาว่า
คือไอจุดรวมพวกผมอะพี่ไม่ไม่ไม่ได้หลุดออกมาถ้า stream เลยนะคือคนที่ stream อยู่อะจะไม่ได้ไปรวมกับจุดที่แบบกรุ๊ปใหญ่รวมด้วยอะก็คือทีเนี้ยน้องมันเผลอหลุดเออน้องมันเผลอหลุดพูดมาปุ๊บคือโดนเลยพี่คือเล่นมาตั้งแต่เมื่อวานอะไม่มีใครหาเจอนะรวมถึงฝั่งเขาด้วย แต่เนี้ยหลุดพูดออกมาปุ๊บไม่ถึงห้าทีมาเจอเนี่ย
ว่าเพื่อความสบายใจเพราะงั้นเขาจะมาพูดอย่างเนี้ยก็จะมาลองเงี้ยสู้แจ้งไปเลยเอาหลักฐานรวบรวมไปแล้วก็ส่งให้เขาไปตรวจสอบแค่นั้นเองมันก็จะได้รู้
ใช้มาห้าหก story นะพี่ไม่มีใครรู้เลย
เออนั่นแหละเชื่อเหอะเชื่อว่าเหอะ ต้องแจ้งยังไงก็ต้องแจ้งไม่แจ้งเพื่อความสบายใจของคนเล่นด้วยไม่งั้นมึงก็เล่นอย่างเงี้ยมึงเล่นด้วยความระแวงว่าไอ้เหี้ยกูต้อง ปิดอีกนานแค่ไหนวะกูทำทำไมต้องทำแบบนี้ว่าต้องปิดจอเล่นเลยเหรอหรืออะไรประมาณเนี้ยต้องเก็บแผนขนาดนี้เลยเหรอ มันควรจะเป็นแบบนี้จริงๆเหรอวะการเล่นอ่ะมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เว้ยมันควรจะแบบต่างคนต่างเล่นไปเลย เต็มที่ ไม่มีใครมาไอ้นี่กันอ่ะ snipe กันอ่ะ
มันมันมันหิวชัยชนะจนตัวสั่นไงพี่แก๊งมันอ่ะผมไม่เคยเล่นแบบ
เดี๋ยวไปนะเดี๋ยวไปนะ
ขนาดนี้เลย
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะไปรับลุงมาชื่อเดี๋ยวมา
บางทีเขา
เล่ชิบหาย
เออถ้าเขาเช็คแล้วถ้าเขาไม่ผิดเราก็ต้องไปโวยเขาไม่ได้นะแต่ถ้าเขาผิดก็รับผิดไปตามนั้น ถ้าอย่างนั้นแต่ถ้ามึงมีหลักฐานยังไงเขาก็ไม่รอด โอเคไหม
เขาบอกว่าแกแกแกไม่ story แล้วตัวเองนั่งเล่น DotA เหรอ
อืม
แปลกๆนะ
ไปเล่นดีกว่าไปไป
ไม่คือถ้ามันไม่ได้ดูจริงๆมันก็คงไม่ได้โทรมาขอโทษกูหรอก
แอดมินฟังเขาก็ตังหงิกอยู่แล้วกูยังฟังแล้ว มันเอาเวลาว่างไปเล่นอย่างนั้นเลย
ไม่พี่พี่พี่เล่าเรื่องโดนพารถไปยังพี่ฟ้า
เรื่องความรถช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไป
เออ อะไรที่มันอยู่ในเนี้ยอะไรที่มันอยู่ในเนี้ยก็จบให้มันจบจบไปแต่หมายว่าอะไรที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยก็เอาเลย เอาเลยเต็มที่แนะนำแนะนำ
แต่ใจเราแต่ใจเรารู้อยู่แล้ว
เออแนะนำนะเอาเลย มึงจะได้เล่นอย่าง
วงนอกรู้ใจวงในรู้มือ
มันจะได้ไม่มึงจะได้รู้รู้เลยว่าถ้ามึงแจ้งไปปุ๊บไอเหตุการณ์พวกเนี้ยจะเกิดขึ้นอีกไหมถ้ามันไม่เกิดอาแสดงว่ามันมีมูลละ ใช่ไหมอ่ะ เออแต่ถ้ามันยังเกิดอีกอ้าวโอเคอาจจะเป็นความสามารถของเขาก็ได้ทีเนี้ย
นั่นความสามารถ
ไปเวเก่งแล้วพี่
เก่งซะแล้ว
ไปที่ต่อ
กูว่าตอนเนี้ยมันน่าจะคุยกันอยู่อ่ะมันน่าจะบอกเอ้ยมันร้องแล้วเว้ยมันร้องแล้วว่ามันเอาใบมึงโดนใบแน่ มันเอาใบมึงแน่
กูนึกว่าตระกูลอูจิฮะไอ้เหี้ย
อาจจะเป็นฤาษีตาไฟก็ได้นะ
กูเคยเจอแต่นี่ไงเนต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 อันเนี้ยเนตสังสาระอันนี้อะไรจัน
แต่ แต่มึงก็ต้องยอมรับว่ามึงก็เป็นแก๊งสาธารณชนไงคนคนดูเยอะอะไรอย่างงี้ไง
ทานิรันดร์นะ
ไม่แปลกที่เขาแบบเออ
แต่ว่าแก๊งเขามีประกายแสงสีทองด้วยนะพี่
ต้องมาสืบ
รู้จักไหมพี่พี่รู้จักปะกับประกายแสงสีทองอ่ะที่เขามาวับไปวับมา
อย่าว่าอย่างนั้นเลยอีกอย่างนึงนะแชทนี่ตัวดีเลยแย่ชอบไป spoil
ประกายแสงสีทองอ่ะพี่รู้จักปะ
จริงพี่วับไปนอนเลย
จริงไฟทีกูนึกว่าใส่
มันอยู่ที่สตรีมเมอร์แล้วล่ะถ้าแชทมี spoil นู่นนี่นั่นแล้วสตรีมเมอร์อ่าน spoil มันก็ไม่
เอ้ามึงก็อ่านในใจนี่ไม่มีใครรู้หรอกพี่
จริง
ต้องคิดในใจอ่านในใจเว้ย
ตัวดีเลยแชทเนี่ย
แม่งไฟทีกูนึกว่าใส่ skill สายฟ้าเหินมากูนึกว่า
เฮ้ยเพื่อน เอาตัวยัง
เอาตั้งใจเล่นให้จบก่อนจะจบแล้วนี่
หมดยังอะรวมหมด
ใกล้จบแล้วนี่
เลยคนหนึ่งเลยคนหนึ่ง
ใช่พี่น่าจะวันสองวัน
จบครับ จบครับแต่พวกผมชนะอะดิ
เออ ก็ดีก็ดี แต่ถ้ามึงชนะเขาได้เนี่ยมึงก็เก่งกว่าเขาที่พยายามดูแผนนะจะบอกให้
รออะไรอ่ะขับรถที่ยาวอากาศอ่ะพึบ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 
พอเลย
เดี๋ยวอุ้มศพกูวะ
มีระบบ
ได้ก็ดีอ่ะ
แหม่
ไอ้ถามตอนตอนตอนที่อุ้มตอนตอนอุ้มตะกี้ที่โดนอุ้มตะกี้เออกี่คนอ่ะมีเออปะ
เออสี่คน
เออสี่
เออเมื่อกี้เออสี่รอบแรกสิ
จัดเลยคนก็เยอะด้วยทำเต็มที่แล้ว
อันนี้อยู่ไหนอันนี้อยู่ไหนอันนี้
เปลืองเปลืองตังค์พวกผมบ้างเลยพี่
อ่าอ่าขอขอขอให้โชคดีนะเล่นให้จบเต็มที่
ครับพี่
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ที่เขาตั้งเลยพี่ห้าหมื่น
ไปกิน
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
มามา
กูก็เป็นตำรวจกูมีจะแดกกันเนี่ย
โอเคพี่โอเค
เฮ้ยหนูอย่าเสียงดังดิหนูว่าอย่าเสียงดังดิ
พี่ค่าชีวิตหน่อยห้าหมื่น
มาดูโอโม่ต่อโอโม่ก็จะว่ายังไงกับเหตุการณ์นี้ เอปาลาปูรูบาลาปุยบาลาปาลาโกลาโดซา พี่เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายมีเรื่องที่ต้องแจ้งหมด มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบไม่มีฝั่งไหนฝั่งเดียวที่แบบมีเรื่องแจ้งฝั่งเขาก็มีโอโม่อะถ้ามีคนอยู่แล้วก็นะ แต่โอโม่อยู่ไหน โอโม่ไม่อยู่บ้านไอ้สัตว์แต่โอโม่อยู่ใส แต่น้ำมันฟรีของตีแค่นั้นแหละ พี่เคยกินน้ำกระท่อมไหมเคยครับเคยเคยตอนที่มันเปิดใหม่ๆพี่ซดเลย ร้องแบบนี้จริงครับจริงจริงจริงจะโกหกเพื่ออะไร โอโม่ไปไหนหมดอ่ะแล้วกูจะสัมภาษณ์ใคร โอโม่ไม่อยู่สักคน เออ เออ